อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับก็พบกันเช่นเคยครับกับช่องเกษตรทำเงินครับ ครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ครับอยู่บ้าน ก็สิ มาแบ่งปันความรู้พี่น้องบ้านเฮาครับสำหรับท่านใดที่ว่าอยากตอน กิ่งบักม่วง กิ่งบัก มี่หรือว่าบักฝรั่งก็ตามครับลำไยก็ได้เบิดครับสำหรับท่านใดอยากสิตอนกิ่งครับ มื้อนี้ก็สิมา แนะนำพี่น้องสำหรับท่านใดที่ว่าตอนยังบ่ทันเป็น แต่ว่าอยากได้กิ่งไม้ไปปลูก มื้อนี้ก็สิมาแนะนำพี่น้องบ้านเฮาครับ ก่อนอื่นเฮาก็ต้อง ไปเบิ่งอุปกรณ์กันก่อนครับ ว่าสิมีหยังแหน่ครับ ไปเบิ่งกันได้เลยครับ ครับสำหรับอุปกรณ์ของเฮาก็สิมีอยู่ดังนี้ครับ ก็สิมีหนึ่งมีดครับ สอง กะปิ สามเอ็มร้อยเครื่องดื่มชูกำลังครับ สี่ วัตถุดิบบ้านๆเฮาครับนี่แหละครับ เขาเอิ้นใยบักพร้าวครับ นี่ครับใยบักพร้าวผมเฮ็ดเป็นลูกตุ่มมาเรียบร้อยครับ มื้อนี้เฮาก็สิ มาตอนกิ่งบักม่วงกัน พอเฮาได้อุปกรณ์ ครบแล้ว เฮาก็ไปเลือกกิ่งครับบัดนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกิ่งกันครับ กิ่งที่ว่าเฮาสิตอนนี้เฮาต้องเลือกกิ่งที่ว่ามันพอดีครับ แก่ไปก็บ่ดีครับนี่ครับคันแบบนี้ครับแบบนี้บ่ดีครับแบบนี้ครับบ่ค่อยออกรากครับ มันสิแก่โพดครับแบบนี้ เฮาต้องเลือกกิ่งที่มันพอดีครับ แก่ไปก็บ่ดีอ่อนไปก็บ่ดี อันนี้ก็สิอ่อนไปครับนี่ครับ มันสิเป็นสีเขียวโพดครับนี่ครับ อ่อนมันสิอ่อนโพดครับนี่ครับเบิ่งดีครับพี่น้องคันแบบนี้คืออ่อน แม่นเฮาตอนไปก็สิเน่าครับแบบนี้ครับบ่ดีเฮา กิ่งที่เฮาเลือกนี่เฮาจะต้องเลือก มีทั้งเขียว มีทั้งแก่ครับ อยู่นำกันครับ มีทั้งสีเขียวมีทั้งสี อยากออกน้ำตาลจังหน่อยครับสีพอดีครับ มันสีปนกันอยู่ครับนี่ครับ กิ่งที่ว่าพอดีครับนี่ครับเบิ่งได้เลยครับ มันสิมีทั้งสีเขียว ทั้งสีเขียวทั้งสี น้ำตาลแล้วครับ มันกลมกลืนกันอยู่ครับ นี่คันแบบนี้ตอนได้เลยครับนี่ครับ ถือว่าพอดีครับนี่ครับเบิ่งครับนี่ครับคันแบบนี้พอดีครับ บาดนี้พอ เฮาได้กิ่งที่ว่าเฮาเลือกได้แล้ว บาดนี้เฮาก็ มาใส่อุปกรณ์ของเฮาที่นำมาครับ ครับ หลังจากเฮาเลือกกิ่งได้แล้ว บาดนี้เฮาก็สิมา ลงมือเฮ็ดกันเลยครับ มีดที่เฮานำมานี่แหละครับ ข่วนครับ ข่วนให้รอบเลยครับ แผลที่ว่าเฮาต้องการสิตอนครับ นี่ครับ เฮาเลือกได้กิ่งนี่พอดีเห็นบ่ครับ นี่ เฮาก็ใส่มีดข่วนเลยครับ ข่วนให้รอบเลยเด้อครับ เทิงๆครับ ข่วนสองทีครับ อีกทีหนึ่งก็ล่างลงมาครับ ห่างกันประมาณ 2 เซนครึ่งครับ ข่วนห่างกันครับ นี่ข่วนให้รอบเลยครับ คันมันมีตาก็เอาตาไว้เทิงๆเลยครับ คันบ่มีตาก็บ่เป็นหยัง คันมันมีตาก็เอาตาไว้เทิงๆ ข่วนลงมา ใส่มือกดปลายมีดครับ มันเฮาแกะเปลือกออกครับ นี่ครับ แกะเปลือกออก แกะ นี่ครับ คันเฮาเลือกกิ่งได้มันสิบ่ยากครับ การแกะเปลือก มันสิออกเบิดเลยครับ นี่ครับ เฮาก็แกะออกนี่ครับ มันสิออกง่ายเลยครับ คันเฮาเลือกกิ่งได้ คันเลือกกิ่งบ่ได้ เฮาสิได้ขูดออกหลายครับ นี่ครับ สำหรับท่านใดคิดอยากสิไปตอนต้นไม้ ไว้ถ้าไปปลูก คันเบิ่งวิธีการผม สาธิตให้เบิ่งมื้อนี้ก็นำไปใช้ได้เลยครับ รับรองว่าบ่มีพลาดครับ 25 ถึง 30 มื้อครับ จะออกราก พอเวลาเฮาข่วนรอบแล้ว ก็ขูดเหยื่อมันออกจักหน่อยครับ ขูดเหยื่อมันออกจักหน่อย นี่ครับ เห็นบ่ครับ เฮาก็สิได้แผลแบบนี้ครับ นี่ครับ พอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิออกประมาณนี้แหละครับ ขั้นตอนต่อไปครับ บัดนี้เฮาก็ สิช่วยให้รากมันออกมาครับ ก็คือเฮาสิใช้มีดนี่แหละครับ กรีดหม่องเทิงๆที่เฮาข่วนไว้ขึ้นมาประมาณ 2 มิลครับ 2 มิลครับ เฮ็ดไว้จักสี่จุดครับ สี่จุดพอ ช่วยให้รากเพิ่นออกครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ กรีดลงมาครับ กรีดลงมา กรีดลงมาประมาณ2 มิลครับนี่ครับ เพื่อเฮาสิสร้าง ให้รากเพิ่นออกมาหม่องนี้ครับเห็นบ่ครับผมกรีดลงมาครับประมาณ2 มิลครับนี่ครับ ครับบัดนี้หลังจากที่เฮาสร้างแผลเรียบร้อยแล้วบัดนี้ เฮาก็สิมาใส่วัตถุดิบกันครับ ใส่กะปิครับ เปิดออกกะปิ
ครับ
อย่าปาก นี่แหละครับกะปิที่ผมนำมา <coughs> ก็สิใส่ เอ็มร้อยครับเครื่องดื่มชูกำลังครับใส่ จักฝาก็ได้ครับฝาเต็มๆครับ นี่ครับ เอาก็คนให้มันเข้ากันครับ สูตรเร่งรากครับ เฮ็ดมาเราประสบความสำเร็จก็มาบอกพี่น้องเฮาต่อๆกันครับ คันดีก็บอกต่ออันใดบ่ดีผมก็บ่มาแนะนำพี่น้องบ้านเฮาหรอกครับ นี่ครับ อันนี้สิเป็นสูตรพิเศษเลยครับสูตรเร่งรากครับ บาดนี้เฮาก็สิเอา น้ำยาเร่งรากที่เฮาเฮ็ดไว้นี่แหละครับไปทาแผลครับ หลังจากเฮาได้ สมน้ำยาเร่งรากแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาทาแผลกันครับ สูตรพิเศษครับพี่น้องนี่ทาด้านบนนี่นะครับ ด้านล่างบ่ต้องทาครับ ทาตั้งแต่ด้านบนที่ว่าหมองหากเพิ่นสิออกนี่แหละครับ ทาไว้ ครับ อันนี้สิเป็นสูตรพิเศษเลยครับสูตรผมเฮ็ดเราประสบความสำเร็จครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรทุกคน นำไปปรับใส่ได้เด้อครับเด้อ ครับเฮาก็ทาไว้ หลังจากที่เฮาทาแล้วครับเฮาก็สิมาใส่ลูกตุ่มนี่แหละครับ เบิ่งมันสิบาดมือ นี่ครับ ลูกตุ่มที่ผมนำมาครับ เฮาก็สิได้ใส่ตัวนี้แหละครับ มาปาดครับ หลังจากเฮาทากะปิแล้วเฮาก็ปาด ลูกตุ่มเฮานะครับปาด ให้มันถึงครึ่งเลยครับ ลูกตุ่มที่เฮาเฮ็ดมาให้มันถึงครึ่ง ตอนนี้เฮาก็บีบน้ำออกครับอย่าให้น้ำมันขังอยู่ในนี้เด้อครับเด้อสิเน่าบีบออกครับน้ำที่อยู่ในอัน เยื่อข้าวที่ว่าเฮาเฮ็ดลูกตุ่มมานี่ครับบีบออก เพราะมันหมาดๆครับ นี่ครับ บัดนี้ เฮาก็เอาใส่แผลเลยครับ ใส่กลางๆแผลครับนี่ครับ ที่เขานำมาเขาก็มาใส่กลางแผล ใส่กลางแผลที่ว่าเขาสิตอนเห็นบ่ครับนี่ครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยครับเห็นอยู่กลางแผลพอดีครับ บ่ยากครับง่ายๆครับสำหรับการตอน นี่ครับมันนี้เขาก็บีบเขา ที่สำคัญนี่อย่าให้น้ำขังอยู่ในนี่หลายครับ คันมันแห้งโพดเฮามาซองเบิ่งประมาณช่วงกลางเดือน หลัง กลางเดือน ที่เฮาตอนนับจากมือเฮาตอนไปแล้วนะครับคันเฮามาเบิ่งคันมันแห้งโพด เฮาก็สามารถเอาน้ำมาหยอดได้ครับ แต่ว่าคันมันบ่แห้งเฮาก็บ่ต้องหยอดครับบ่ต้องหยอดใส่ครับ นี่ครับของผมสูตรง่ายๆครับนี่ครับใส่หนังยางธรรมดาครับ ยางล้อรถเก่าครับตัดมา ง่ายๆครับ วัตถุดิบบ้านเฮาง่ายๆ เฮาก็มัดแผลไว้ครับ มัดไว้แน่นๆเลยครับนี่แหละอันนี้สำคัญครับมัดแน่นๆอย่าให้เพิ่นดิ้นเลยครับ ดิ้นนี่ สิบ่ติดง่ายครับหากสิบ่ออกเร็ว มัดให้แน่นๆเลยครับ นี่ หน้าข้างบนเรียบร้อยครับ ข้างบน ยังเหลือข้างล่างครับบัดนี้ ข้างล่างเขาก็มัดคือกันครับ บีบน้ำออกครับบีบน้ำออก อย่ามันไหลถ้ามันไหลมันสิเน่าครับ บีบน้ำออกให้มันหมาดๆครับ ข้างล่างเขาก็มัดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับ มัดแน่นๆครับเดี๋ยวมันสิหลุด คันมันหลวมบ่ได้ครับคันหลวมมันหักมันสิบ่ติดครับ มัดไว้แน่นๆเลยครับ มัดไว้สองจุดแล้วครับมัดล่างก็มัดบนครับกลางๆก็ปล่อยไว้ให้หากเพิ่นแตกออกครับ
พ่อจ๋า พ่อก็ร้องให้แม่ ร้องแม่พ่อ
มัดไว้แน่นๆเลยครับแผลนี่
พ่อ ร้องแม่ ร้องแม่พ่อ ร้องแม่
ครับบัดนี้เราก็สิมาเบิ่งตุ่มตอนที่ว่าเราเฮ็ดไว้ครับว่ามันเป็นแบบใดครับ นี่ครับ ออกมา ประมาณนี้แหละครับ อีกประมาณ25ถึงเดือนหนึ่งครับมาเบิ่งได้เลยครับรับรองว่าหากขาวครับบัดนี้เราก็สิได้นำไปปลูกได้ครับ เรียบร้อยครับ สำหรับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มี ความรู้ดีๆสิมาแบ่งปันพี่น้องเฮาเกี่ยวกับการตอนบักม่วงนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับเด้อเพื่อที่จะได้ติดตามคลิป ต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ